สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเหมือนเดิม เราก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวันสำหรับคลิปนี้ ผมก็จะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวเหตุการณ์ที่ทหารของพม่าใช้อาวุธปืน ยิงเข้าไปที่กลุ่มเรือประมงของไทยเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา เรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเกิดขึ้นบริเวณเกาะพะยามของจังหวัดระนองนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ ซึ่งวันนี้ได้มาค้นคว้าในข้อมูลข่าวสารของเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ เขาบอกว่าอันดามันเดือด ทหารเมียนมายั่วยุเปิดศึกทางทะเล สั่งยิงถล่มเรือประมงไทยขณะออกล้อมอวนหาปลาบริเวณเกาะพะยามจังหวัดระนองทำให้ลูกเรือเสียชีวิต1รายบาดเจ็บสาหัสอีก2รายแถมลากเรือประมง1ลำพร้อมลูกเรือ31ชีวิตไปกักขังที่ฝั่งเกาะ2ฐานเรือแจ้งกลาโหมด่วนส่งผู้ช่วยทูตทหารขอรับตัวประกัน31ชีวิตกลับมาตุภูมิซึ่งบิ๊กอ้วนนะครับก็คือนายภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับก็ได้ออกมาพูดอ้อมแอมอ้อมแอมนะครับแก้ตัวแทนบอกว่าทหารของพม่าเนี่ยเขาแค่ยิงขู่เตือนไม่ได้ต้องการทำร้ายมั่นใจไม่ลุกลามเป็นความบาดหมางระหว่างประเทศว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งผู้บัญชาการทหารเรือว่ายังไงนะครับผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยหึ่มนะครับรอถามทางการของเมียนมาทำเกินกว่าเหตุหรือไม่ย้ำหากรุกล้ำน่านน้ำไทยจริงตอบโต้กลับแน่นอนว่าอย่างนั้นทหารเมียนมาย่ำยีศักดิ์ศรีเหิมเกริมหนักรุกน่านน้ำไทยไล่ยิงถล่มเรือประมงไทยทำให้ลูกเรือได้รับบาดเจ็บแล้วก็สูญหายแถมจับเป็นตัวประกันอีก31ชีวิตเมื่อเวลาเที่ยงคืนเศษของวันที่30พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าศูนย์รักษาความมั่นคงทางทะเลของจังหวัดระนองเนี่ยนะครับเขารับแจ้งเรือประมงเมียนมาติดอาวุธใช้อาวุธต่อเรือประมงไทยมีเรือของเมียนมาไม่ทราบหมายเลข3ลำแล่นเข้ามาหากลุ่มเรือประมงไทยขณะวางอวนล้อมจับปลาในเขตน่านน้ำของไทยห่างทางทิศตะวันออกของเกาะพะยาม12 ไมล์ก่อนที่ทหารของพม่าเนี่ยจะใช้ปืนยิงใส่เรือประมงและเข้าควบคุมยึดเรือกลุ่มเรือประมงของไทยเนี่ยได้พยายามเร่งเครื่องหนีนะครับและตัดอวนเพื่อหลบหนีในการจับกุมของทหารเมียนมา จากการประสานงานกับนายสมทรัพย์จิตตธรรมนายกสมาคมเรือประมงจังหวัดระนองเนี่ยทราบว่าเรือประมงของเมียนมาเนี่ยได้เข้าควบคุมเรือประมงไทยเข้าไปในเขตน่านน้ำของเมียนมาเนี่ยนะครับจำนวน2ลำประกอบด้วย เรือดวงทวีผล333และเรือส.เจริญ8ขณะเดียวกันมีลูกเรือของเรือมหาลาภธนวัฒน์4ได้รับบาดเจ็บ2คนศูนย์รักษาความมั่นคงทางทะเลเนี่ยนะครับเขาก็ได้ประสานเรือต่อ274ที่ออกลาดตระเวนบริเวณเกาะพะยามเข้าพื้นที่เกิดเหตุช่วยเหลือลูกเรือมหาราชธนวัฒน์4ที่ได้รับบาดเจ็บถูกลูกกระสุนปืนเรือรบของเมียนมายิงถากศีรษะและลูกเรืออีกรายถูกไฟฟ้าช็อตหมดสตินำกลับเข้าฝั่งไทยถึงท่าเทียบเรือของจังหวัดระนองเป็นที่เรียบร้อยนะครับเวลา 3:30 น.นะครับศูนย์อำนวยการความมั่นคงทางทะเลของจังหวัดระนองเนี่ยได้ประสานกู้ชีพฉุกเฉินโรงพยาบาลจังหวัดระนองแล้วก็มูลนิธิจังหวัดระนองนะครับรับลูกเรือผู้บาดเจ็บทั้งสองรายเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลระนองส่วนเรือดวงทวีผล333ถูกเรือรบของเมียนมาใช้อาวุธยิงลูกเรือกระโดดลงน้ำและได้รับการช่วยเหลือจากกลุ่มเรือประมงในพื้นที่มีผู้ที่จมน้ำเสียชีวิต1ราย กำลังนำเรือกลับเข้าฝั่งระนองส่วนเรือของส.เจริญชัย8เป็นเรืออวนล้อมมีลูกเรือจำนวน31คนไทย4คนเมียนมา27คนถูกเรือรบเมียนมาควบคุมเข้าไปที่เกาะย่านเชือกศูนย์ประสานงานประมงชายแดนทางทะเลไทยเมียนมานะครับหรือว่าสปชลนะครับก็เร่งประสานงานคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นของไทยเมียนมาจังหวัดระนองเนี่ยหรือว่า TBC จังหวัดระนองเนี่ยทำหนังสือประท้วงกับคณะกรรมการชายแดนท้องถิ่นจังหวัดเกาะสองถึงปัญหาที่เรือรบของเมียนมา3ลำรุกล้ำเข้ามาในน่านน้ำของไทยลากจูงเรือประมงของฝ่ายไทยเข้าไปในน่านน้ำของเมียนมาและหาทางช่วยเหลือเรือประมงไทยที่ถูกเรือรบของเมียนมาควบคุมตัวไปที่เกาะย่านเชือกซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่ากองทัพเรือได้รายงานข้อมูลไปยังกระทรวงกลาโหมเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเรือประมงของไทยออกจากเกาะพะยามจังหวัดระนองเข้าไปลากอวนในทะเลอันดามันเมื่อเปิดไฟเห็นเรือรบของเมียนมา3ลำก็ยิงเข้าใส่เรือประมงไทยทำให้มีผู้เสียชีวิต1คนเป็นเหตุคนไทย1คนสูญหาย2คนได้รับบาดเจ็บเป็นชาวเมียนมาเรือประมงไทยถูกยึดไป1ลำลูกเรือถูกจับไปจำนวน31คนขณะนี้นะครับผู้ช่วยทูตทหารไทยประจำเมียนมาอยู่ระหว่างประสานงานกับทางการของ เมียนมา ขอรับตัวผู้ที่ถูกจับกุมพร้อมเรือประมงกลับไทยนะครับ เวลา 14 นาฬิกาที่ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาศูนย์ราชการของจังหวัดเชียงใหม่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กรณีที่เรือรบเมียนมายิงเรือประมงของฝ่ายไทยขณะวางอวนล้อมจับปลาในเขตน่านน้ำไทยว่าต้องรอกองทัพเรือรายงานรายละเอียดมาอีกครั้งว่าเรือประมงของฝ่ายไทยเนี่ยล้ำเขตแดนออกไปหรือไม่ยอมรับว่าเรือประมงของเมียนมาเนี่ยยิงเรือประมงไทยจริงแต่เป็นการยิงสัญญาณเตือนไม่ใช่ว่าทำร้ายและมีลูกเรือบางส่วนกระเจิดกระเจิงตกใจตกน้ำไปขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานงานว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเช่นไรนะครับเบื้องต้นทางกองทัพเรือได้เจรจากับทางการเมียนมาเนื่องจากเจตนาในเบื้องต้นไม่ใช่ต้องการรุกล้านน้ำยืนยันจะไม่ลุกลามเป็นปัญหาบาดหมางระหว่างสองประเทศยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องทำหนังสือเตือนระหว่างรัฐบาล พลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือว่ายังไงนะครับให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์เรือรบเมียนมายิงเรือประมงไทยว่าต้องตรวจสอบว่าเหตุเกิดในพื้นที่ของใครอำนาจหน้าที่ครอบคลุมถึงหรือไม่ปัจจุบันมีคนถูกจับตัวไปได้ประสานงานเข้าไปช่วยเหลือรวมทั้งสอบถามสาเหตุไปทางเมียนมาว่ามีสาเหตุใดจึงจับตัวไปแล้วต้องเข้าไปดูว่าณจุดเกิดเหตุมีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนจากที่ได้รับรายงานเบื้องต้นเรือประมงถูกเรือรบเมียนมาไล่ยิงและมาขอความช่วยเหลือกองทัพเรือก็ได้ส่งเรือออกไปนะครับทหารเรือจะเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงการใช้อาวุธและอำนาจของเมียนมาว่าเกินขอบเขตหรือไม่และเรามีอำนาจเข้าไปปกป้องมากน้อยเพียงใดที่สำคัญนะครับก็ต้องดูว่าพื้นที่เกิดเหตุอยู่บริเวณตรงไหนจุดใดมีกฎหมายใดบังคับใช้เราเข้าไปลุกล้ำเขาหรือว่าเขาเข้ามาใช้อำนาจเกินขอบเขตหากเป็นอย่างหลังจะต้องมีการตอบโต้อย่างชัดเจนว่าอย่างนั้นนะครับก็เป็นคำพูดของท่านผู้บัญชาการทหารเรือนะครับเมื่อถามว่าการที่เรือรบของเมียนมายิงเรือประมงไทยเสียหายเนี่ยนะครับมีลูกเรือเสียชีวิตและบาดเจ็บถือเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุหรือไม่ว่าอย่างนั้นพลเรือเอกจิรพลกล่าวว่าเราต้องถามว่าเขาทำเพราะเหตุใดอย่างไรก็ตามต้องรายงานให้ผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและนายกรัฐมนตรีให้รับทราบต่อไป